สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ในห้องเรียนออนไลน์ by ครูภาษิต วันนี้เราจะเรียนเรื่องการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปลุยกันเลย
สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับชั่วโมงแรกของการเรียนประวัติศาสตร์ชั้นนี้ ครูจะพานักเรียนมารู้จักกับการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่น ด้วยการตั้งประเด็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับท้องถิ่นกันค่ะ เราจะสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นเราได้อย่างไรอะคะ การสืบค้นเรื่องราวในท้องถิ่นต้องทำทีละขั้นตอน โดยเริ่มจากความสนใจของเรา เราอยากรู้เรื่องอะไร ก็เริ่มด้วยการตั้งประเด็นคำถาม เรื่องที่จะสืบค้นให้ชัดเจนก่อน มีกี่ขั้นตอนคะ ขั้นตอนแรกที่เราใช้ศึกษาความเป็นมาของท้องถิ่น มีอยู่ 5 ขั้นตอนง่ายๆค่ะ คือ ตั้งประเด็นสืบค้น รวบรวมข้อมูล ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล สรุปข้อมูลเป็นเรื่องราว และสุดท้ายคือการนำเสนอเรื่องราวที่ค้นพบ
โอ้โห ขั้นตอนที่คุณครูบอกมา ผมว่าเป็นวิธีการสืบค้นอย่างมีระบบมากกว่านะครับ
แต่ละขั้นตอนมีวิธีการอย่างไรล่ะคะ ขั้นตอนแรกนั้นเป็นการตั้งประเด็นสืบค้นเพื่อกำหนดเป้าหมาย หรือประเด็นคำถามที่ต้องการศึกษา เช่น ท้องถิ่นของเรามีความเป็นมาอย่างไรเป็นต้น ขั้นตอนที่ 2 เป็นขั้นของการรวบรวมข้อมูลหลักฐานประเภทต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่จะศึกษา ทั้งจากข้อมูลที่ได้จากหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร และหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร โดยศึกษาว่ามีหลักฐานใด หรือแหล่งข้อมูลใดบ้าง ที่จะช่วยบอกเรื่องราวที่เราต้องการศึกษา
เอ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรกับหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรคืออะไรนะ น้องๆรู้ไหมเอ่ย ถ้ายังไม่รู้เรามาหาคำตอบในช่วงนี้ชี้แนะกันเลยครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร หมายถึง หลักฐานที่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร บอกเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในเวลานั้น เช่น ศิลาจารึก พงศาวดาร จดหมายเหตุ แผนที่ เป็นต้น ส่วนหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรหมายถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น เครื่องมือเครื่องใช้ โบราณสถาน โบราณวัตถุ ตำนาน หรือเรื่องที่เล่าสืบต่อกันมา และคำบอกเล่าครับ หลักฐานเหล่านี้ทำให้เราทราบถึงชีวิตความเป็นอยู่ ความคิด ความเชื่อของผู้คนในท้องถิ่นได้
มาถึงขั้นที่ 3 กันแล้วนะคะ นั่นก็คือการตรวจสอบความถูกต้องจากหลักฐานหลายๆ แห่งที่รวบรวมได้ว่ามีความขัดแย้งหรือสอดคล้องกันหรือไม่ เพราะเหตุใด ตัวอย่างการตั้งคำถามเช่น ใครเป็นผู้สร้างหลักฐาน หลักฐานนี้สร้างขึ้นเมื่อใด หลักฐานนี้พบที่ไหน วัตถุประสงค์ของผู้สร้างหลักฐานเป็นอย่างไร หลักฐานนี้มีสภาพเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างไร เป็นต้น แล้วพิจารณาเปรียบเทียบหลักฐานต่างๆ ที่นำมาศึกษาว่าจะเชื่อถือได้หรือไม่
หลักฐานที่นำมาใช้ศึกษานี้เราสามารถแบ่งออกได้เป็น2ประเภทคือ หลักฐานชั้นต้น และหลักฐานชั้นรอง และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะได้รู้จักกับหลักฐานชั้นต้น และหลักฐานชั้นรองให้มากยิ่งขึ้นในช่วงนี้ชี้แนะกันแล้วครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
เรามาเริ่มกันที่หลักฐานชั้นต้นกันก่อนนะครับ หลักฐานชั้นต้นหมายถึงหลักฐานหรือข้อมูลที่ได้จากผู้พบเห็นเหตุการณ์ หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โดยตรง เป็นผู้บันทึกหรือจารึกเอาไว้ เช่น จดหมายเหตุ ศิลาจารึก บันทึกใบลาน โบราณสถานและโบราณวัตถุ รวมถึงสื่อต่างๆ เช่น หนังสือพิมพ์ ภาพยนตร์ เป็นต้น ส่วนหลักฐานชั้นรองคือ หลักฐานที่ได้จากการเขียนตำรา หนังสือ หรือสื่อต่างๆ ที่มีผู้เขียนหรือผู้รวบรวมขึ้นมาภายหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแล้ว โดยนำข้อมูลที่ได้จากหลักฐานชั้นต้นมาเรียบเรียงเป็นเรื่องราว แต่หนังสือ ตำรา หรือสิ่งต่างๆ ที่เขียนหรือจัดทำขึ้นภายหลังจากเหตุการณ์ จะทำให้เข้าใจเรื่องราวต่างๆ ได้ง่ายขึ้นครับ ซึ่งทั้งหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรองนั้นจะมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใด ขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้เรียบเรียง เอาเลยครับน้องๆ เรามาพักทำกิจกรรมกันสักครู่ แล้วค่อยไปดูกันต่อในขั้นตอนที่ 4 นะครับ ให้น้องๆเรียงลำดับขั้นตอนการสืบค้นท้องถิ่นให้ถูกต้องครับ
เยี่ยมไปเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ ลองดูอีกทีนะคะ
ใช่แล้วครับ
ลองดูใหม่อีกครั้งนะคะ
เยี่ยมไปเลยครับ
ถูกต้องค่ะ
ทำกิจกรรมกันไปแล้ว เรามาดูขั้นตอนที่ 4 กันต่อเลยครับ
สำหรับวิธีการสืบค้นขั้นที่ 4 นั้นได้แก่ การสรุปเป็นเรื่องราวเพื่อให้ได้คำตอบที่เราต้องการ คือใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร ทำไม มีผลต่อสังคมอย่างไร และเพื่อให้ได้เรื่องราวที่ถูกต้องตามความเป็นจริงให้มากที่สุด โดยไม่มีอคติ และขั้นที่ 5 ซึ่งถือเป็นขั้นสุดท้าย ก็คือการนำเสนอเรื่องราวที่รวบรวมได้ในรูปแบบต่างๆ เช่น การเขียนรายงาน การจัดนิทรรศการ โดยจัดเรียงเรื่องราวหรือเหตุการณ์ตามลำดับเวลาที่เกิดเหตุการณ์ หรือเรียงตามลำดับหัวเรื่อง แล้วเรียบเรียงเพื่ออธิบายเรื่องราวที่สืบค้นอย่างเชื่อมโยงสัมพันธ์กัน มีความต่อเนื่อง และอย่างสมเหตุสมผลค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเรียนในวันนี้ครูขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนบทเรียนอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาก่อน สวัสดีครับ